น้องปอนรอรุ่นเด้อ อึ๊บอีหยะอ่าหับมาเลยอันนี้
มาโทหนักเติบได้นี่เนาะ
อ่ากล่องใหญ่ดีเนาะ
นักเติบบ่ย่องอยู่หะยกยกกล้ามอยู่หะ
แม่น ป้าเท่านี้เมื่อยแล้วนี่ยกอันนี้ก็จะบ่ขึ้น
อ๋อ
กล่องบักใหญ่เนาะ
เออเด้อเลยอ่ะลองแกะเบิ่งอยู่
เลย
มาแกะเบิ่งเลยเบิ่ง
นี่ จักกล่องหยังอันนี้ก็เนาะถ้ารอลุ้นนำกัน
เป็นจั่งเด้สิได้ขำสามบาทคือเว้าอยู่บ่
แจ้ส่งแจ้งข่าวดี
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นทางในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพรชัย Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมื้อนี้ บ่าวพรชัยก็ได้ยินข่าวข่าวแว่วๆมาว่า ทางสาวไลหรือว่าทาง เอื้อยของบ่าวพรชัยแหละเนาะ ว่าเพิ่นมี ของฝากจาก ฝั่งไทยเพิ่นว่าเนาะมา ให้มอบให้สาวปอนเพิ่นว่า อ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็สิบ่เว้าหยังหลายเนาะเราก็สิได้เข้าไป แสดงความยินดีกับน้องเพิ่น ว่าซั่นซะ อ่ะไปโอเค เราเข้าไปแสดงความยินดีกับสาวปอนเนาะไป
สำบายดีสะปอน
สวัสดี
สบายดีเด้อสาวปอน
โดย
บายดีสปอน
สบายดี
โดย
โดยเนาะ
เด้อ
อ่าให้พี่น้องแต่ละคนเนาะ เออมื้อนี้ไปทางไหนมามื้อนี้
ไปอันน้องขี้แกบ
เอาขี้แกบเอาอยู่ไส
แม่น อยู่บ้านโคกบ้านเจ้า
โอ้เมื่อเอาอยู่พุ่น
แม่น
อ๋อแถวนี้บ่มีบ่
มีแต่ว่ามันหลายคนเอาหั้นนะ
อืมมันบ่พอกัน
แม่นแล้วก็เลยไปเอาอัน
คือว่าแล้วบ้านน้องเพิ่นเฮ็ดเตาหลายเนาะบ้านเฮาผัดบ่มีได้เสาไลเอ้ย
แม่น มันสี่ห้าบ่อนมันหลายคนแล้วมัน
ก็สิหลาย
มันก็ญาติกัน
ขี้เก็บบ้านเฮา
อืมอืมๆเพราะว่าบ้านเจ้านี่มันแบบคนเฮ็ดอ่า
เฮ็ดเตาหลาย
โรงงานเตาหลาย
แม่น
และขี้แกบในบ้านมันบ่พอกัน
แม่น
เลยไปเอาบ้านอื่นนำเนาะ
แม่นญาติกันตักอยู่
เลยยากกันบ่
แม่น
อ๋อเอาไปเอามื้อนี้ได้จักสอบมื้อนี้
แม่น
เอ่อได้เจ็ดสิบปลายสอบ
อืมมื้อนี้เฮาก็มา
อืม
โรงงานเตาน้องปอนเนาะพี่น้องอ๋อสะพินก็บ่เคยมาครั้งแรก
อืมถือว่าได้หลายเติบบ่
แม่น
อืมอืมๆๆๆ เอามาแล้วเฮ็ดหยังเผาบ่เผาแล้วมาเฮ็ดเตานี่บ่
เอาไปเผาเตาแม่นเผาเฮ็ดหัวเชื้อเตาเลยเอามายัด
อืมอืมๆๆอันเตาอยู่ข้างหลังเจ้านี่ถือว่าเฮ็ดสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วบ่ตัวนี้น่ะ
แม่นสำเร็จนำใช้ได้ตัวนี้
นำใส่ไร่เอาถ่านใส่จุเลยเนาะ
แม่น แม่น
<laughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะ เออถือว่าหน่วยเท่าไรขายน่ะส่ำนี้น่ะ
ห้าสิบหกสิบแล้วแต่ขนาด
อ๋อแล้วแต่ขนาดน้อยขนาดใหญ่
แม่น
เออโดยโดยโดย
มันขึ้นแล้ว
ก็บ่แล้วก็ขายตามเรตเงินเนาะ
แม่น
อืมอืมๆ กินข้าวกินน้ำหรือบ่นางคุยนี่
ยังบ่ทันกิน <laughs> โดย
ยังบ่ทันกินเป็นหยังคือบ่กิน
ยังยังเมื่อยยังบ่ทันอยาก <laughs> โดย
ยังเมื่อยเนาะ เออเมื่อยแล้วกินข้าวบ่แซ่บบ่
แม่น
ป้าพ่อพี่น้องหรือว่าเบิดกำลังใจบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
<laughs>
เบิ่งสีหน้าคือแบบคนอ่าเบิดกำลังใจแท้เดี๋ยวนี้ฮะบ่มีกำลังใจบ่
มี
มีบ่ใครอยู่ใส่คำมีเนาะอย่าว่าเบิดแต่ห่วยบ่จักทางหาให้เด้อข่อย
<laughs>
<laughs> โดยอ่ะบ่หยอกให้พี่น้องเอ้ยอยู่อยู่กับไผนี่คือบ่เห็นไผ
อยู่ อั่น กับแม่
กับแม่โอ
เขาเจ้าเฮ็ดเวียกอยู่ทางลาวพู้นเดะ
้ บ่เอออันคืออ่าเฮ็ดเวียกนี่คือตอนนี้บ่ได้มีคนงานบ่
โดย บ่มี เพราะว่าเขา อั่น เกี่ยวข้าวเดะ
อ๋อช่วงนี้ช่วงเกี่ยวข้าว
แม่น เขาเจ้าก็บ่ได้มาเฮ็ดให้
อืม
มีแต่แล้วข้าวแล้วน้ำพู้นแหละ
อืมเขาแรกข้าวแล้วน้ำถือว่าคนงานหลายเนาะ
แม่น
โอ้โดยโดยอืมก็คือทางเจ้านี่บ่ได้อยู่เรือนเดี๋ยวนี้มานา
บ่ไปเวียก โดยเฮ็ดเวียก
เออ
ออกมาช่วยเวียกแม่เดะ
อือๆๆ
ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวแหน่ ก็ออกมาขนข้าว แต่ว่า
อืม
เกี่ยวข้าวมื้อวานนี้แหละ ตากไว้ก่อนเดะ
ยังทันได้แห้ง
แม่น แล้วก็เลย
โอ้
ว่าตอนแลงสิมัด แล้วก็เลยตอนเช้าก็เลยไปเอาแกบ
อืมหากะเกี่ยวบ่
แม่น เกี่ยวมื้อวานนี้เดะ
โอ้โดยโดยเป็นได้เกี่ยวเองหรือว่าจ้าง
จ้าง
โอ้ถือว่าได้อ่าจ้างจ้างแบบคนทหารบ่หรือว่าไผ
บ่ จ้างคนธรรมดา
จ้างคนธรรมดาเนาะแต่ว่าแถวนี้ใกล้ค่ายทหารอย่าว่าจ้างทหารแซว
แม่น
<laughs> โดยโดยเนาะอือแพ่พี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่ก็คือไปเอาขี้แกบเนาะ
แม่น
อืมอืมๆเดี๋ยวสิบ่ได้ไปทางไหนต่อบ่บัด
ก็สิได้ขนข้าว ก็อยู่นาขนข้าวแม่น
คนข้าว โอ้ได้แล้วบ่คนมาขนซอย
ยัง
ยัง
<laughs> สิได้หาแถวนี้แหล้วนี่ นั่งอยู่แถวนี้แหละ <laughs>
อ่ะ เดี๋ยวแต่งกับ
โดย อ่า
บ่าวคนไทยคือสิได้มาอยู่หรอกเนาะ
หานั่งแถวนี้ก็ห่วยบ่ได้ได้ข่อยได้ข่อยพาไปพามาได้ข่อยอืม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 จังใดก็คือว่าแบบมื้อนี้ก็มาหาน้องปอนเนาะ
โดย
อ่ามีของมาเซอร์ไพรส์เพิ่นนะพี่น้องเอ้ยก็คืออ่าเพิ่นก็เคยเว้าให้ทางน้องปอนฟังอยู่เนาะ
โดย
ว่าเพิ่นสิฝากของมาให้หากแต่เราก็บ่ฮู้หรอกว่าของนั่นเป็นหยังเนาะ
โดย
เพราะว่ามันอยู่ในกล่องว่าซั่นซะทางเอื้อยก็เอามาแล้วหากแต่คือทางน้องเพิ่นนี่เพิ่งมาแต่เอาขี้แก่เมื่อยคือสิบ่มีแรงยกดอกพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยทางสาวไร่ก็สิยกให้น้องเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
อ่าโอเคให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อบาดนี้น้องปอนรอรุ่นเด้อ อึ๊บอีหยะอ่าหับมาเลยอันนี้
อ่าโทหนักเติบได้นี่เนาะ
อ่ากล่องใหญ่ดีเนาะ
นักเติบบ่ย่องอยู่หะยกยกกล้ามอยู่หะ
แม่น ป๊าโทนี่เมื่อยแล้วนี่ยกอันนี้ก็สิบ่ขึ้น
อ๋อ
กล่องบักใหญ่เนาะ
เออเด้อเลยอ่ะลองแกะเบิ่งอยู่
เลย
มาแกะเบิ่งเลยบ่เนี่ย
นี่ จากกล้องหยังอันนี้ก็เนาะถ้ารอรุ่นนำกัน
เป็นหยังเด้สิได้ขำสามบาทคือเว้าอยู่บ่
จ้าส่งแจ้งข่าวดีมาอยู่จักสิได้บ่เอามีดปาดบ่
เดี๋ยว
อ่ะเอามีดปาดก็ได้เดี๋ยวว่าเออเพิ่นนั่นอยู่ดอกแข็งแรงอยู่ดอกเพิ่น
นี่ได้
ขนาดกระเป๋าขี้แก่เพิ่นยังยกเบรกแล้วเนาะ
อึ๊บ
ยกแลนเลยแม่
ตะแลนให้พี่น้องเลย
อืม
โอ้
คือหยังเด้นี่
อึ๊บ
ขนม
จักมันยังแล้ว อืมพูน โอ้ยเนาะ
โอ้
มี
มี
ขนม
อยู่สามถุง
ยังอันนี้ มียังอยู่ในถุง
อันนี้ก็ มันคือหยังสะปอนครีมอาบน้ำบ่
ยาซาหัว ยาซาโฮ
ยาสระหู
เออจกออกมาเลยแล้วจังจกออกเบิ่งก็ได้ โอ้ เบิดเลย
แม่
ตอนนี้โอ้เบิดเลย มียังบาด ไปเผื่อมา <laughs> เผื่อมาฮอดจนฝุ่นจนปี้เบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ้าลูกออกแล้ว
อันนี้ก็
มันติ่ง
ฝากมาทางไกลเนาะ
โอ้บ่ได้เพิ่นฝากมาทางไกลเนาะน้องบอล
มันก็เพื่อสิมาฮอดมันก็สิ
แล้วจะออกเลย
จาก
หมุ่นอันนั้นแน่เนาะ
มี
อืม
มีหมี่นำหรือว่ามาม่านะ
ว้าเจ้าของกินของอยู่พี่น้องเอ้ย
ป๊า ดของกินเพิ่นก็หลายเนาะ
เออสมมีได้บัตร
โอ้
เออขนมคือกัน
ของมันก็ได้แซ่บ โอ้
ป๊าดเด้อ
โอ้เนาะ
ป้าตัวสำสิกินเลยนะ
ซับสิกินเจ้าซับเมื่อวานที่ขึ้นนะ มียังแค่ตัวน่ะ
ยาสระหู
ยาซาหัว
ยาสะหัวอืม
แม่
มียังแค่ตัวน่ะ
คือกัน คือสิแม่น
ยาสะหัวคือกัน
แม่
หรือว่าครีมนวดครีมสระบ่
อันเดียวกันมั้ง
เออ ยัง
ครีมอาบน้ำบ่
จักเบิ่งเขาเขียนอยู่ตัวแชมพูอันนี้ซา
มีมีอันเขียนบอกบ่
อันนี้ก็แชมพูซาหมดสองต่างแต่รุ่นบ่
อ๋อ
บ่แม่นว่าสระมาแล้ว
ครีมทาผิวบ่
ล้นเบิดบ่เอาเด้เนาะ
บ่บ่แม่นสบู่ติอันนี้เออ
อ๋อ
อือ
ครีมอาบน้ำ
สบู่เวลาเราอาบน้ำอืมโดย
ครีมอาบน้ำ
เบิดเลย
เบิด
เท่านี้
เบิด
แม่น
โอ้ถือว่าแนวอยู่แนวกินนะพี่น้องเอ้ยโมีอ่าครีม
แล้ว มีแต่ นี่ โอ้ย
สระหัวครีมอาบน้ำแล้วก็ยาสระหัว
โดย
แนวอยู่แนวกินก็ต้มขนมมาม่าให้พี่น้องเอ้ย
โดย
อืม ถือว่าอ้ายเพิ่นซื้อฝากมาให้น้องปอนเนาะ
ของใช้แล้วก็แนวกินเนาะ
โดย
อืม คืออ่าเพิ่นก็ได้เว้า อยู่ตะกี้เนาะน้องปอนเนาะ ว่าสิฝากอ่าแนวอยู่แนวกินมาให้น้องปอนช่วงน้องปอนบ่สบายเด้
โดย
เออหากแต่เพิ่นก็มีชื่อมีเสียงอยู่เด้อ เป็นของอ้ายไก่อยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็ได้ ซื้อเครื่องมาให้น้องปอน ก็ถือว่าเป็นกระต้มขนมเนาะ
โดย
<laughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ย เป็นจังได๋น้องปอนดีใจอยู่บ่นี่
ดีใจ
ได้ฉันไม่ก็ดีใจแล้วเนาะ
<laughs> โดยดีใจ
ยังบ่เคยบ่
บ่บ่เคย
ครั้งแรกบ่นี่
แม่น
อ๋อ ถือว่าครั้งแรกเนาะที่ว่ามี เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้เนาะ
โดย
อืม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  เดี๋ยวนี้มีแต่ให้ทั้งน้องปอนอ่าขอบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นเด้อเพิ่นเด้อมีเพิ่นเพิ่นมีชื่อว่าไอ้ไอ้ไก่เนาะ
โดย
โดย
โดย ขอบบุญขอบคุณอ้ายไก่หลายๆเด้อสำหรับของฝาก หัวบ่ออกแล้วบัดนี้
<laughs> ตื้นตันบ่ดีใจหลายเนาะ
ดีใจแรง
ดีใจแฮงแบบอ่า
<laughs> โดย
เว้าบ่ออกเนาะอ่าบ่เป็นหยังเนาะก็ถือว่า
โดย
อ่าน้องเพิ่นดีใจแฮงแล้วเว้าบ่ออกก็ถือว่าขอบคุญขอบคุณเพิ่นแหละเนาะ
โดย
ที่ว่าได้ฝากอ่าแนวอยู่แนวกินหรือว่าอ่ายาสระหัวหรือว่าครีมอาบน้ำมาให้ทางน้องปอนเนาะ
โดย
โดยก็ถือว่าน้ำจิตน้ำใจจากอ้ายเพิ่นเนาะน้องปอนเนาะ
โดย
อืมถือว่าขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยตะกี้เพิ่นก็เคยฝากเงินมาให้ทางน้องปอนแล้วห้าร้อยบาทเนาะ
แม่นให้ค่ายา
เพิ่นว่า ให้ค่ายาน้องปอนเนาะ
โดย
รุ่นนี้ก็ฝากอ่ากระต้มขนมว่ามีแนวอยู่ในกินนี่แหละแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า
พอแล้ว
แต่ว่า <coughs> ทางเพิ่นนี่เคยแชทเคยหาน้องปอนอยู่บ่
ก็เดี๋ยวนี้บ่ได้บ่ได้แชตแล้ว
บ่ได้แชทแล้วบ่
แม่น
ตะกี้เคยแชทแม่นบ่
แม่น เคยแชตตอนเพิ่น
อ๋อ
อั่น ฝากเงินมาให้หั้น แล้วก็เห็นเพิ่น
อืม
เห็นเพิ่นส่งมาบอกว่าสิฝากของไปให้ว่ะ
อืมตอนนั้น
แต่ก็บ่ แม่น
หากแต่บ่ฮู้ว่าของอิหยัง
แม่น
<laughs> ก็มาฮู้ก็ตอนนี้แหละเนาะ
โดย
โดยโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมแบบนี้คือทางอ้ายเพิ่นแชทหาเจ้าอิหยังนี่เพิ่นบ่ได้คิดหยังบ่บ่ได้คิดแบบเป็นชู้เป็นแฟนบ่
บ่ เพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใด
เพิ่นบ่ได้ว่าแนวใดบ่โอ้โดยโดยโดยพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าเอาให้ด้วยความอยากเอาให้เนาะ
แม่น โดย
อืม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 
ด้วยความเต็มใจดูสงสาร
<laughs> แล้วก็จงจะอันเอ็นดูเนาะ
โดย
โดยโดย
เส
โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ้าก็ลองแกะกินอยู่ขนมไทยนี่แซ่บหรือบ่แซ่บแกะบ่อยู่ห่ะ
เบิ่งสิแกะถุงน้อยเอาเด้อ ย้านกินบ่หมดตัวใหญ่
แกะถุงน้อยก่อนบ่
ใหญ่โลด
โอ้อันนั้นขนมยังสานี่นะข้อยคือบ่เคยเห็น
แกะถุงใหญ่แล้วเต้
โอ้เป็นหลอดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งหาน้องปอนโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลอดมันคักแท้โอ้
มันเป็นขนมแบบนิ่มๆแน่นี่นะนั้น <laughs> แม่นี่พอดีแล้วน้องปอนมันกระทันกินข้าวแบบห้องท้องด้วยนะ
แซ่บแซ่บ
อืมตัวนี้คือว่าขนมอิหยังนี่เพิ่นเอิ้นน้องปอน
บ่รู้เลยบ่เคยกิน
คล้ายๆขนมกินมันนี่คล้ายๆกินทุเรียนนะทราบไอ้
เจ้าเคยกินอยู่บ่แบบนี้
บ่าวพรชัยได้กินนี่
ลองดูตัวนี้แซ่บอยู่บ่
เจ้าจะชิมแล้วเจ้าก็บอกเพิ่นว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
ให้ข้อยชิมนำอีก
โดย
อื้อนุ่มได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นบ่ ทุเรียนบ่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
จักไปแล้วอาชิมอยู่ซุมเจ้า
อืมบอกบ่ถูกแล้วบ่ว่าตัวใดแซ่บบ่แซ่บ
จัก ข้อยบอกบ่ถูกเลยเอ้า
เบิ่งสาวพินซิมเบิ่ง
ชิม
เหมือนเด้ออันนี้กับบ่าวพรชัยสิขออนุญาตชิมเบิ่งขนมไอ้น้องปอนเพิ่นเนาะไอ้จากไอ้ของฝากจากไอ้
แซ่บอยู่ได้เนาะน้องปอนเนาะ อันนี้ก็คือมาม่าบอกนี่นะ
ไอ้ไก่เพิ่นฝากมาให้น้องปอนนี่ก็สิชิมเบิ่ง
โดย มาม่า โดยโดยโอ
คือว่าขนม้เนาะหวานหวาน
อืมหวานอยู่ได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าหวานแต่ขนมน้องปอนก็หวานนำแต่อวยพรบ่ถูกเมื่อกี้นี่ดีใจว่าซั่น <laughs> โดยโดยเนาะอืม กินเบิดนี่พอดีไปหาหมอพอดีเลย
พอดีตุ้ย
ตู้อย่างเดียวบ่พอ
กินเบิดนี่ก็พอดีไปหาหมอกันทั้งนั้น
เบาหวานขึ้นบ่
อืม
เบาหวานขึ้นอีก
เบาหวานขึ้น เป็นไข้เลย
ยังสิไข้ตื่มอีกเลยเนาะ
<laughs> เลย อ่าแม่นแม่นเนาะโดยนี่ก็เป็นหอมอยู่บ่น้องปอน
จากเด็กบ่เคยใช้แต่แบบนี้
บ่เคยใช้บ่
ส่วนหลาย อือ
ครั้งแรกบ่นี่
แม่นบ่เคยเห็นแบบนี้
อื ม
ปกติเราก็สิใช้แค่สบู่อิหยังปกติเนาะ
ครั้งแรกเลยเนาะ
แม่นเป็นก้อนธรรมดา
บ่เคยใช้แบบเป็นแบบนี้นะ
บ่ได้ใช้แบบเป็นตุกแบบนี้เป็นกล่อง
อืมว่าธรรมดาเนาะ
โดย
โดยโดยอืมเพิ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขนมแต่ละอันโอ
มีแต่ขนมเนาะ
้ มีแต่ขนมมาม่า
มีแต่ขนมแล้วก็เครื่องใช้
เว้าเว้าง่ายๆก็อ่าฝากนี่มาเนี่ยมันก็เป็นขนมแบบน้ำบ้านเฮาก็มีเนาะ
มื้อนั้นกินอยู่ไสก็ กินอยู่ห้าง
หากแต่ก็คือเว้าแล้ว
แม่น
แซ่บอยู่
อย่าเพิ่นอยากซื้อให้หั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นน้ำใจเพิ่นเนาะโดย
อืมเป็นน้ำใจเพิ่นเขาว่าสิฝากเงินมาซื้อก็คืออ่าเบิดนี้ก็บ่ฮู้ว่าเบิดเท่าใดเนาะ
โดย
เอออ้ายเพิ่นก็เลยว่าซื้อเป็นเครื่องของมาให้น้องเพิ่นเลยซะว่าซั่นจริงอยู่บ้านเฮาก็อ่ามีอยู่ขนมแต่ก็คือว่าแล้วเพิ่นอยากให้ลองแบบอ่ารสชาติขนมบ้านเพิ่น
โดย <laughs> บ้านเราก็เอามาแต่บ้านเพิ่น <laughs> โดย
เนาะ โดย อ่าบ้านเฮาก็มาแต่บ้านเพิ่น ว่าขนมไทยว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
ขนมไทยสิรสชาติเป็นแบบใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่เป็นไปได้ซะน้องปอนซีมน่ะ
ก็แซ่บ
แซ่บนุ่มดีบ่
โดย
เออกินแล้วลื่นคอเนาะ
แม่น <laughs> ลืมคอ
<laughs> โดยโดย
กินแล้วอยากอีก
กินแล้วอยากอีกโอ้ยแล้วแล้วมื้อนี้สามมื้อนี้บ่แดงยันเบิดอยู่อันนี้ข่อยว่า
<laughs>
<laughs> โดยโดย
กินหลาย
ไปซะ <coughs> มีแต่ให้น้องปอนอ่าเก็บไว้เนาะสมมุติว่าเนาะเก็บไว้แล้วก็ค่อยๆกินนั่นแหละเนาะ
ๆโดย
เอาให้สิมากินเบิดบัดเดียวคือว่าย้านเป็นไข้เป็นหนาวซั่นซะ
โดย
อืมเพิ่นก็เอาให้มาด้วยน้ำจิตน้ำใจแบบว่าเอ็นดูสงสารอยากให้น้องกินแบบของดีๆนั่นแหละเนาะ
โดย
โดยก็ถือว่าของดีๆสำหรับอ่าซุมเฮาแม่นบ่
โดย
อืมซุมเฮาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วล่ะเนาะน้องปอน
โดย
อืมนี่ยังดีดีใจเว้ายังบ่ออกเลยบ่เดี๋ยวนี้นอกจากคำว่าโดยนี่เฮ้อ <laughs> นอกจากคำว่าโดยนี่ดีใจแล้วเว้ายังบ่ได้เลยเนาะใจเนาะถือว่าครั้งแรกเนาะก็ดีใจเป็นธรรมดาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมก็คือสิเป็นหนุ่มไทยนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่เพิ่นก็เคยอ่าช่วยเหลือน้องปอนมาอยู่ก็คือเงินห้าร้อยบาทเนาะ
<laughs> แม่น <laughs> โดย โดย
รุ่นนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อนี่ก็เบิดเท่าใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้บอกมาอืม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 ว่าซะจั่งใดก็เฮาเอาเครื่องเอาของมอบให้น้องปอนนะเฮาก็สิเดินทางกลับเนาะ
โดย
เพราะว่าน้องเพิ่นก็เมื่อยว่าซั่นมาแต่เอาขี้แกบใหม่ๆก็สิได้โจมอ่าขี้แกบลงแต่รถอีกบ่
แม่น
แม่นสิได้โจมเกียบ
เออ
เจ้ามื้อนี่ก็พักผ่อนอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็สิได้คนลงแล้วก็
อืม
คนที่แก็บลงแล้วก็สิได้ไปคนเข้าต่อ
อ อืมก็ถือว่าช่วงนี้น่ะเวียกหลายเนาะ
ถ้างั้นครับ
แม่น บ่ได้จับมาโทรศัพท์
แม่น เราก็สิบ่ได้รบกวนน้องดนเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นเวียกหลาย
น้องปอนเพิ่นก็ มีเวียกหลายเนาะจัง
อืมถ้าว่า
บ่าวชัยกับบ่าวศรีก็สิอยู่นี่เลยแหละมื้อนี้ค่ำแล้วบัดสิเมื่อ
มาเพิ่นสายโทรหาเพิ่นก็จนว่าขี้คุยว่าบ่ได้รับ ขี้แท้คนขี้แกบตื้อแต๊ะอยู่
บ่
<laughs> บ่ได้จับมาโทรศัพท์
เออก็คือคำว่า เอฟ ซี หรือว่าคนใดโทรมาหรือแท็กมาก็คือทางน้องน่ะบ่ได้คุยโทรทางโทรศัพท์แล้วบัดเนาะ
แม่นเพราะว่าช่วงนี้ก็เวียกก็หลายแหน่
คือเวลาบ่มี อื
กลางคืนบางเทื่อก็บ่แม่นว่าบ่
ม
บ่อยากตอบหรือว่าอิหยัง บางเทื่อเราเฮ็ดเวียกเมื่อยเราก็อยากพักผ่อน
อืม
โดย
ก็เราก็อยากพักผ่อนซั่นซะ
คือตอนเช้าแบบซี้เราก็เฮ็ดเวียกหมดมื้อเราก็เมื่อยแล้วเนาะ มื้อเพิ่นว่าเพื่ออาบน้ำกินข้าว
อืมๆๆ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วเฮ็ดกินอีก
แบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำโรงงานเตาอีกเนาะ
ก็ แม่น
มันมาเกี่ยวข้าวอีกบาดนี้
แม่น
ขนข้าวหาบข้าวโอ้หลายเวียกหลายงาน
มันหลายเวียกแม่น โดย
หั้นแหละจังว่าข้อยจังบอกว่าให้เจ้าเอาคนช่วยซะ
<laughs>
เจอแล้วบ่เดี๋ยวนี้เอาแน่ๆเอาเจอแล้วบ่
ยังบ่เจอ <laughs> เจอเพิ่นก็ยังอยู่ไกลเนาะ
นั่นน่ะคือยังเรื่อยแล้วแท้เจ้านี่
เพิ่น เผื่อเพิ่นสิมาหาได้เนาะ
ยกมือขึ้น
โดย
ถือว่าเพิ่นอยู่ไกลเนาะ
แม่น
กว่าเพิ่นสิมาฮอดเรามันก็ต้องใช้เวลาแบบว่ากะเกียมว่าซั่นซะเนาะ
แม่น สมมุติเราบอกเพิ่นว่า เอ้อ มื้อนี้สิเกี่ยวข้าวเด้อ เผื่อเพิ่นมาฮอดเราแล้วแล้ว
แล้วแหละเนาะ
<laughs> โดย
โดยโดยอืมป้าซะจั่งใดก็อ่าให้น้องพักผ่อนแล้วก็สิได้ลงไปขนข้าวขนน้ำบัดนี้เนาะ
โดย
โดยจั่งใดเอื้อยก็เอาเครื่องมาให้แล้วเอื้อยสิได้เดินทางกลับเด้อซะเด้อ
โดย
โดยสำบายดีน้องปอน
สบายดี
โดยสบายดี
โดย